สิริแปลว่าดี เราอยากทำซอฟต์แวร์ดีๆให้กับลูกค้า เราอยากพัฒนา IT ดีๆให้กับประเทศ รวมถึงบุคลากร IT ของประเทศนี้ด้วย บริษัทสิริซอฟต์เปิดมาจากการที่มีกลุ่ม High Technical นะกลุ่ม High Code มานั่งคุยกันว่าทำยังไงที่เราสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ดีรวดเร็วทันต่อความต้องการของลูกค้านะครับหลังจากที่เราได้มาศึกษาหาข้อมูลกันเราก็ไปเจอเทคโนโลยีรวมถึงวัฒนธรรมในการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า DevOps นะครับเราใช้ DevOps มาเป็น framework ในการบริหารจัดการในการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้ารวมถึงการใช้สถาปัตยกรรมในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Microservice ที่ทำให้ลูกค้าสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วขึ้นถี่ขึ้น และก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น เราเปิดบริษัทขึ้นมาช่วงปีแรกจะเป็นลูกค้าสตาร์ทอัพต้องการความเร็วในการออกซอฟต์แวร์เพื่อไปชิง Market Cap ทางการตลาดนะครับใน 5 ปีหลังบริษัทสิริซอฟต์ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้า Enterprise นะครับเขาเห็นว่าเราสามารถใช้ framework ที่เป็น DevOps กับ Microservice ได้ดี เลยให้ความไว้วางใจให้เรามาช่วยพัฒนาระบบให้กับลูกค้า และเอา framework ในการพัฒนาของเราเนี่ยมาทำให้กับลูกค้าครับ ประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือวัฒนธรรมองค์กรในการพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างแข็งแกร่ง อันที่ 2 เป็นเรื่องของการที่เราเป็นศูนย์รวมของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่จะพัฒนาระบบสารสนเทศให้กับลูกค้าอย่างมีคุณภาพ มุ่งมั่นในความสำเร็จร่วมกันกับลูกค้ายกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าวันนี้ลูกค้าใช้วัฒนธรรมองค์กรที่เป็น DevOps Culture กับเรา เราสามารถ enablement ทีมของลูกค้าให้ได้ DevOps Culture ด้วย ถ้าลูกค้าไม่มีทีมพัฒนาซอฟต์แวร์สามารถใช้ Sirisoft พัฒนาให้ได้ หรือถ้าลูกค้าอยากพัฒนาซอฟต์แวร์เอง เราก็สนับสนุนลูกค้าในการใช้ DevOps Culture ครับ หรืออีกมุมมองหนึ่งที่ตอนนี้กำลังมีเทรนด์เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยก็คือว่าแยกทีมกันพัฒนาเพื่อให้ทันการแข่งขันทางธุรกิจที่ลูกค้าต้องการครับ สัดส่วนรายได้ของบริษัทสิริซอฟต์หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการให้คำที่ปรึกษาในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ DevOps เราก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจของเราให้เราพาลูกค้าไปใช้ methodology ของ DevOps แล้วก็ช่วยในเทอมของการพัฒนาติดตั้งระบบ รวมถึงบำรุงรักษาระบบโดยให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้บริการเรื่องคนนะครับรายได้อยู่นี้อยู่ที่ 62% แล้วก็มีส่วนที่หลังจากที่เราดีไซน์ซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะให้เราหาซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือต่างๆ รวมถึงฮาร์ดแวร์เข้ามาประกอบ solution ของ DevOps ตรงนี้ก็มีรายได้อยู่ที่ 37% ครับ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เติบโต 100% ทุกปี หลักๆ ลูกค้าเราเมื่อจ้างเราพัฒนาลูกค้าก็มีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงซอฟต์แวร์หรือปรับปรุงซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลาทำให้สิริซอฟต์ได้รับงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการขายฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าก็จะมีการซื้อแบบ recurring เพื่อให้เราดูแลบำรุงรักษาต่อ รวมถึงความต้องการที่ยังมีเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น enhance ของระบบ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเรากำลังขยายฐานลูกค้าใหม่เข้าไปด้วยครับ เนื่องจากความต้องการด้าน IT ของกลุ่มลูกค้ามีจำนวนมากขึ้นทำให้บริษัทต้องการพัฒนาทีมงานที่มีคุณภาพมากขึ้นยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วบริษัทเราขยายทีมงานแล้วก็ขยายบริษัทเนี่ยทั้งหมด 2 ครั้ง การที่ได้ทุนจาก IPO รอบนี้จะทำให้เราสามารถขยายบริษัทครั้งเดียวที่เป็นจำนวนเยอะๆได้ เพื่อรองรับตั้งแต่backlog ลูกค้าจนถึงงานที่มีใหม่กำลังเข้ามา เราโฟกัสเรื่องของการดูแลลูกค้าเก่าของเราให้ดีนะครับพอเราสามารถดูแลลูกค้าเก่าของเราให้ดีโฟกัสว่าเราสามารถ deliver งานที่มีคุณภาพได้ เราก็มีความเชื่อมั่นว่าเราจะรักษาลูกค้าเก่าของเราได้ดีนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพอเรามี recurring ที่ดีได้ เราก็พยายามจะขายไปยังตลาดข้างๆ เปิดลูกค้าใหม่เพื่อให้ตลาดเรา expand ได้มากขึ้นครับ อยากเรียนเชิญนักลงทุนนะครับ ถ้าเกิดสนใจสิริซอฟต์สิริแปลว่าดี เราอยากทำซอฟต์แวร์ดีๆให้กับลูกค้า เราอยากพัฒนา IT ดีๆให้กับประเทศ รวมถึงบุคลากร IT ของประเทศนี้ด้วย เราอยากเป็นหุ้นที่ดี เราก็อยากเป็นหุ้นที่ return ดีให้กับนักลงทุนครับสิริซอฟต์ครับ SRS นะครับ Good Software ครับ Good Return ครับ แล้วก็ Good Service ครับ ขอบคุณครับ